สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ หมูจะมารีวิว blush serum ของแบรนด์คุณชัยกันค่ะ จะมารีวิว 2 สีด้วยกันนะคะ ให้ลุคธรรมชาติแบบนี้เลยค่ะ จะออกสีแดงธรรมชาติแล้วก็สีชมพูธรรมชาตินะคะ แต่งออกมาแล้วหน้าดูเด็กดูใสมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่องเลอเอวาโลชั่นโกโก้บำรุงผิวกายนะคะ วันนี้นะคะหมูจะมารีวิว primer กันแดดแล้วก็ blush serum ของแบรนด์คุณชัยกันนะคะ ซึ่ง blush serum 2สีนี้นะคะ ก็คือจะมีสีลาเวนเดอร์แล้วก็สี Peony นะคะ2สีนี้นะคะ เป็นสีที่ทาออกมาแล้วนะคะ ให้แบบลุคธรรมชาติแบบลุคใสๆหน้าดูเด็กลงเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ หมูทาสกินแคร์มาแล้วเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเริ่มที่ตัว primer กันแดดนะคะ อันนี้นะคะมีกันแดด SPF 50 PA 4บวกเลย อันนี้นะคะจะเป็นแบบว่า เป็นเนื้อเหมือนแบบออกสีชมพู อารมณ์แบบ tone up ผิวนะคะ ให้ผิวดูเหมือนแบบสว่างขาวขึ้นมาประมาณ1ระดับ แต่ว่ามันเป็นลุคที่แบบให้ความธรรมชาติมากนะคะ เนี่ยก็จะประมาณนี้ ก็จะเหมือนแบบปรับสีผิวให้ขาวขึ้นมาประมาณหนึ่งก็คือเหมือนเป็น tone up เนื้อจะเป็นสีชมพูนะคะ เดี๋ยวหมูจะลองทาให้เพื่อนๆดู ครึ่งหน้าก่อน ทุกวันนี้นะคะ หมูใช้ แบบนี้เลยก็คือใช้แทนครีมกันแดดไปเลย เพราะว่าเป็นทั้ง primer แล้วก็เป็นทั้ง ตัวกันแดดด้วยเนาะหมูก็ จะใช้ แทนไปเลยก็คือเหมือนพอลงของตัวของคุณชัยตัวนี้เสร็จใช่ไหมคะ หมูก็ ทาแก้มเขียนคิ้วแล้วก็แป้งพับเสร็จเลย ไม่มีกันแดดต่อนะคะ ถ้าวันไหนแบบเราแบบรีบๆหรือต้องการแบบ ประหยัด เวลาแบบ ในการแต่งหน้าเนาะนี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ ให้แบบความเป็นธรรมชาติแล้วก็จะมีเหมือนความแบบเงาเงา dewy นิดนึง เดี๋ยวนะ เอาครึ่งหนึ่ง ให้เท่ากันแบบนี้ นี่ค่ะ ทุกคนค่ะ ข้างที่ทา อันนี้ primer กันแดดนะคะ คือเขาให้ความเป็นธรรมชาติข้างที่ ไม่ทา แต่ว่าหมูเนี่ย ไม่ได้ลงเยอะ คือแบบเบาๆ หมูลงแบบเบาๆ แล้วก็แบบบางๆ นะ เพราะว่าถ้าเกิดถึงแม้ว่าเป็นสีชมพูก็จริง แต่พอถ้าเกิดลงเยอะเกินไปบางที หน้าอาจจะแบบว่าตึบหรือแบบออกเทาได้ อันเนี้ยถ้าหมูขยับมาไกลๆ อันนี้เพื่อนๆจะเห็นชัดเนาะ อันนี้ก็คือทาตัว primer กันแดดตัวนี้นะคะ อันนี้คือทาชัด อันนี้คือยังไม่ทา ก็จะเป็นสีเนื้อๆเลย ก็คือเป็นสีผิวเรา แต่พอทา tone up ปุ๊บ ก็จะมีความเป็นแบบติดขาวหรืออมชมพูขึ้นมานิดนึง เป็นการปรับสีผิวขึ้นมา อันนี้เพื่อนๆเห็นชัดนะ แล้วก็ให้ความเป็นธรรมชาติคือมัน ไม่ได้แบบขาวจนเกินไป ให้ความธรรมชาติแล้วก็มีความแบบฉ่ำๆ dewy dewy นะคะ หมูชอบช่วงนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอทาต่ออีกข้างหนึ่ง ตรงนี้นะคะ หมูจะมีรอยแดงแล้วก็รอยดำจากสิวด้วย ซึ่งหมูเป็นคนไม่ค่อยทาคอนซีลเลอร์หรือว่าไม่ได้ปิดสิวสักเท่าไหร่ คือถ้าเวลาหมูเป็นสิวหมูก็มักจะเปิดไปเลยว่าโอเคว่าเราเป็นสิวเนาะนะคะอันเนี้ย primer เขาก็จะไม่ได้ปกปิดเพราะเขาเป็นแบบบางเบาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาเป็นแบบ primer เนาะเหมือนแบบช่วยเบลอรูขุมขน แล้วก็มีกันแดดปรับผิวหน้าให้สว่าง กระจ่างใสขึ้นมาหนึ่งระดับประมาณนี้ หมูก็จะเปิดผิวไปเลยนะคะ ก็คือเหมือนแบบถ้าเป็นสิวหมูก็จะปล่อยให้มันเป็นสิวไปเลยนี่หมูเขียนคิ้วมาแล้วนะ นี่ค่ะ อ่ะทีนี้ tone up ทั่วทั้งหน้าแล้วนะคะ ก็จะ ขาวขึ้นมาประมาณนี้ แต่มันเป็นความขาวที่ให้ความธรรมชาติทีนี้ก็อาจจะขึ้นอยู่กับการ จำนวนที่การใช้ของเราด้วยแต่ซึ่งหมูใช้ไม่เยอะเพราะหมูเน้นธรรมชาติ กลัวแบบถ้ามันมากเกินไปมันอาจจะแบบเทาขึ้นได้นะคะ ก็ประมาณนี้หมูว่าโอเคแล้วนะคะ อันนี้คือปรับสีผิวหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วก็หมูจะไม่มีรองพื้นไม่มีอะไรนะคะ โดยชีวิตประจำวันหมูก็จะต่อด้วย blush serum ไปเลย ซึ่งหมูจะทาสีละข้างให้กับเพื่อนๆดูเลย หมูขอเริ่มที่เป็นสี Peony ก่อน อันนี้เป็นแบบ lightweight แล้วก็ long lasting นะคะ1ขวด 12 ml อ่ะ ขอลองสีนี้ก่อน ซึ่งสีนี้จะออกเป็นแบบออกแนวแบบเลือดฝาดเลือดฝาด แบบแก้มดูเลือดฝาดแก้มใสๆเลยนะคะ อ่ะ สี Peony ก่อนนะ ขอข้างนี้ ประมาณนี้ คือจิ้มนิดเดียว จะให้ความแบบแดง อันนี้จะออกแดง แดงใส อ่ะ ประมาณนี้ อารมณ์เลือดฝาดประมาณนี้ เราก็จะค่อยๆเติมนะคะ เพราะว่าเขาเป็น tint แล้วเขาเป็นแบบว่า pigment แบบแน่นๆเลย หมูจะค่อยๆแตะๆเติมๆ ถ้าแบบอยากได้แบบแก้มใสๆ แก้มแบบบุ่มแดด อันนี้หมูว่าสี Peony อันนี้คือแบบ ได้เลยนะ คราวนี้นึงอ๋อเยอะเลย เพราะว่าบางที อัพลงคลิปใช่ไหมคะ พอไปลงทีเหมือนแบบเฉดสีมันจะ drop ไปนิดนึง หมูก็จะขอเพิ่มนิดนึง คือต้องค่อยๆเติมอะ่ะ เพราะว่าถ้าเติมทีเดียวเลยคือบางทีมันแก้ยาก เพราะมันเป็นแบบเนื้อคล้ายๆแบบ เพราะว่ามันเป็นเนื้อน้ำเนาะ มันจะแก้ยากกว่าเนื้อครีมหมูก็เลยจะค่อยๆ tap ๆค่อยๆเติม ลงไป อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีแดง Peony ค่ะ ออกแดงๆ เลือดฝาดเลือดฝาด เนาะ เราก็เป็นสายค่อยๆ tap ค่อยๆเติมเข้าไป โอเค <laughs> โอเค อันนี้นะคะก็จะเป็นสี Peony ออกสีแดงแบบแดงเลือดฝาด เนี่ยแป๊บนึงคือเขาก็แบบเป็นเหมือน แห้งแล้วพอแห้งปุ๊บเขาก็จะติดกับผิวเรา ไปเลยเนี่ยประมาณนี้ รอเขาแห้งเซ็ตตัวโอเคนี่สี Peony ถัดไปนะคะข้างขวาหมูจะลองเป็นสีลาเวนเดอร์ลาเวนเดอร์นะคะก็อาจจะเหมาะกับคนที่มีสีผิวโทนเหลืองใครที่แบบมีสีผิวโทนเหลืองก็สามารถใช้ blush สีม่วงมาตัดได้ที่หมูเคยบอกไปแบบเวลาที่หมูแบบรีวิว blush เพราะว่าหมูเป็น ผิวคนโทนเหลืองเนาะ ถ้าเกิดใช้ใครเป็นผิวโทนเหลืองแล้วใช้ออกแนวสีม่วงเขาจะช่วยทำให้หน้าเราดูใสว่าสีเหลืองกับสีม่วงเขาตัดกันก็จะประมาณนี้อะเรามาเริ่มของลาเวนเดอร์กัน คือแบบใช้นิดเดียวอันนี้จะออกม่วง ม่วงประมาณนี้เลย น่ารักเหรอออกม่วงประมาณนี้ อันนี้จะออกติดชมพู อันนี้จะออกติดชมพูชมพูชมพูเป็นชมพูแบบใสๆ คือสองอันนี้สองสีนี้ให้ความธรรมชาติเหมือนกันแต่ว่าต่างกันตรงที่เฉดสีนิดนึงว่าจะออกแบบติดม่วงว่าจะออกติดชมพูหรือว่าจะออกติดแบบเป็นแบบสีแดงธรรมชาติ หมูน่าจะตรงนี้เยอะไปนิดนึง ต้องบอกนะคะว่าหมูต้องบอกก่อนนะว่าหมูเป็นคนแต่งหน้าไม่เป็นเลยนะคะ <laughs> ไม่เป็นเลยแต่ว่าวันนี้จะมาแบบรีวิวสีให้เพราะว่าสีสองสีนี้ให้ความธรรมชาติทั้งคู่แต่ว่าอาจจะแบบมีความต่างกันนิดนึง ตามที่หมูได้บอกไปอะถ้าเกิดสีลาเวนเดอร์จะออกชมพู ขอ ที่หน้าแก้มอีกนิดนึงนะ เพื่อให้สีมันจะได้ชัดกับ Peony เนี่ยถ้าเกิดเราเกลี่ยๆไปเขาจะค่อยๆแตกๆออกมาเป็นแบบออก ชมพู ชมพูชมพูนี่ค่ะ อ่ะเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพชัดเห็นสีเทียบชัดๆจะออกชมพู แล้วก็อันนี้จะออกแดง Peony ให้ความธรรมชาติทั้งคู่นะ ถ้าเกิดเราแต้มจมูกด้วยสีมันก็จะเป็นไปทางเดียวกันแต่ว่าหมูไม่ได้ทาจมูกเพื่อแยกสีให้กับ เพื่อนๆดูนะคะอันนี้ลาเวนเดอร์ ส่วนข้างนี้นะคะ Peony ถ้าเกิดทุกคนเห็นนะเอา Peony ก่อนจะออกแดง แดงเลือดฝาด อันนี้จะออกชมพู ชมพูธรรมชาติเลยนะคะ ก็คือแดงกับชมพู ต่างกันนิดนึงทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของเราเนาะว่าวันนี้เราอยากจะแบบแก้มสีไหนประมาณไหน อันนี้นะคะทาได้ทั้งแบบตาแก้มแล้วก็ปากเลยอะดูไกลๆ ถ้าดูไกลๆอันนี้แบบยังไม่ลงแป้งฝุ่นนะคะ ถ้าเกิดเราลงแป้งฝุ่นทุกอย่างสีก็จะ drop ลงมานิดนึงเนาะ อันนี้หมูก็จะแบบรีวิวแบบไม่ทาแป้งฝุ่นนะคะเพื่อให้เพื่อนๆเห็นสีชัด ถ้าแบบไกลๆเลยอ่ะ Peony อันนี้ลาเวนเดอร์ติดชมพู ใสเหมือนกันแต่ต่างกันตรงที่เฉดสีแดงกับเฉดสีชมพูตามที่หมูบอกประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวหมูนะคะจะลองเอา tint มาทาปากให้กับเพื่อนๆดู2สีนี้ ถ้าเกิดมาทาปากอารมณ์จะประมาณไหนนะ ขอลาเวนเดอร์ลองแบบแตะๆทั่วทั้งปากก่อนแล้วหมูจะเอา Peony นะคะ เหมือนแบบเป็น tint ข้างใน เนี่ยสีลาเวนเดอร์จริงๆ คืออันนี้ เอาแบบม่วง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 คล้ายๆม่วงบาร์บี้อย่างนั้นนะน่ารักดี ถ้าเอาลาเวนเดอร์ทาทั้งปาก สีจะประมาณนี้ สีลาเวนเดอร์ ไม่ได้แต้มเยอะนะ เพราะว่ามันจะออกแบบชมพูม่วงๆนะคะ คือมันก็จะ match กัน ถ้าเกิดใครทาตาด้วยก็มันก็จะ match กันทั้งหมด ทีนี้หมูก็จะเอา Peony นะคะ เป็น tint ต่อข้างใน สี Peony อีกทีหนึ่ง สีแดงแบบแดงแบบแดงบานเย็นนะ แต่ทามาแล้วแบบลุคธรรมชาติมาก ทาเป็น tint ข้างใน นี่ค่ะ ได้แล้ว ประมาณนี้ ก็ได้อยู่นะ Peony กับลาเวนเดอร์ ใส่เลยหน้าใสๆเลย แต่ถ้าเกิดใครอยากให้ความฉ่ำนะคะ บางทีก็หมูก็จะเติมก้อนของ BNB ลงไปเพื่อให้มันแบบมีความฉ่ำเนาะ อันนี้ก็คือแบบได้ลุคธรรมชาติแล้วนะ คือไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย คือเป็นลุคแบบบ่มแบบธรรมชาติแล้วเรียบร้อย ถ้าสมมุติว่าจะเติมก้อนนิดนึง แค่เพิ่มความวาวความฉ่ำนี่ ได้แล้ว ได้แล้วลุควันนี้ฉ่ำๆใสๆ เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถ เขาเรียกว่าสามารถแบบว่าดูเป็นแนวทางได้เลยว่าอยากได้แบบเฉดสีที่ออกแดงหรือชมพูนะคะ จะประมาณนี้เนาะหมูก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะสามารถแบบเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้นะคะ ถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหนหมูต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเค วันนี้นะคะ หมูก็จะมารีวิวให้กับเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ ถ้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวหมูจะมาแชร์ให้อีกนะคะ เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ